สามปีที่หายไปในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เป็นอะไร <laughs> ก็น้องมิกกี้คนดีคนเดิมกับช่องมิกกี้มิกกี้สมอ กลับมาแล้วค่ะทุกคนในฤกษ์งามยามดีที่คิดว่าจะทำ Favorites of สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งคลิปล่าสุดของช่องนี้ก็คือ Favorites of สองพันสิบเจ็ด สุดปัง สามปีมาที <laughs> สามปีคลิปก็ไม่ได้ไหมทุกคน ในปีนี้ก็อาจจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนแบบดูเยอะขึ้น เพราะว่าไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปจากแบบ สามปีที่แล้วแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ้ย สองสามปีที่แล้วหายไปไหนมา สงสัยไหม สงสัยหรือเปล่า ก็อาจจะไม่มีนะคะ แต่ว่าอยากเล่าคือเอาจริงๆคือแบบเหมือนเราแบบหมด passion ไปชั่วขณะในช่วงนั้น เพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบปีสามปีสี่อะไรเงี้ย มันกำลังแบบติดเพื่อน ติดเที่ยว ติด เออ ติดเล่น ติดใช้ชีวิต ก็เลยรู้สึกว่าการทำคลิป การทำ YouTube แล้วก็การแบบมาอัดคลิปอะไรเงี้ย คืออาจจะยังไม่ใช่แนวทางของตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะด้วยความที่เป็นคลิปพวกแต่งหน้า เออ แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้แต่งหน้าเก่งขนาดนั้น เออ เราแบบยังไม่ได้อยากเอาตัวเองเป็นบทบาทของ beauty blogger blog beauty blogger ขนาดนั้น เพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้คือแบบไม่ได้แต่งหน้าเก่งอะไรอย่างเงี้ย แค่แต่งเป็นแบบแค่รู้ว่าตัวเองแบบเออชอบแต่งหน้าประมาณไหน ซึ่งตอนนั้นก็เลยอยากใช้ชีวิตแบบ เออแบบเป็นคนธรรมดายังไม่อยากออกสื่อแบบเข้าพื้นที่สื่อเยอะอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็เลยหายไปเลยแบบหมด passion ในการทำคลิปไปเลยไปใช้ชีวิตแทนนะคะ ซึ่งก็วันนี้กลับมาแล้วค่ะ กลับมาหนึ่งคลิปกับ Favorite of สองพันยี่สิบ เย้ รู้สึกว่าอะไรอะไรมันค่อนข้างเปลี่ยนค่อนข้างแบบเออไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดอะไรเงี้ย ตั้งแต่ทุกคนแบบเออก็คือได้รับผลกระทบจากโควิดกันพอสมควร ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราเหมือนได้มาใช้ชีวิตกับตัวเอง แบบอยู่ห้องคุยกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราค้นพบอะไรใหม่ๆในชีวิตเยอะขึ้น คือไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหม แต่ว่าโดยส่วนตัวคือเราเป็น คือเรารู้สึกว่าเราเจอแนวทางในการใช้ชีวิตที่ชัดขึ้น เจอไลฟ์สไตล์ เจอแบบ เออแบบค้นพบตัวเองได้มากขึ้นอะ เอาง่ายๆ โอเค จะ scope โดยรวมว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีอะไรที่ชอบบ้าง ก็คือเป็นหมวดหมู่ของ Skin care เครื่องสำอาง แล้วก็อาจจะรวมไปถึงแฟชั่นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้นะคะ ที่จะขมวดรวมมาแบบชี้เป้ามาแนะนำมาบอกต่อทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าหมวด Skin care เรามีอะไรบ้าง โอเค มาที่หมวด Skin care นะคะ ก็คือหลังจากเราล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จ คือตัวแรกที่จะใช้อ่ะก็จะเป็นโทนเนอร์ คือในตอนแรกๆอ่ะไม่ค่อยเห็นความสัมพันธ์ว่าทำไมเราต้องใช้โทนเนอร์หรือแบบ อะไรแบบนั้น คือทุกคนเข้าใจปะคือเป็นสายขี้เกียจ คือเน้นอะไรที่ใช้แล้วเร็วใช้แล้วง่าย แล้วก็แบบปุ๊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 บแต่งหน้าเสร็จ แต่ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคือเราอะได้รับผลจากแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า คือช่วงที่มันเป็น พี เอ็ม ใหม่ๆอะ คือหน้าเราเห่อะหน้าเราแพ้สิวแบบที่ไม่เคยเป็นในชีวิตมาก่อน เป็นมาตลอดเลยเว้ยทุกคน แล้วคือมันไม่หาย แล้วอาจจะแบบเออไม่ได้รักษาจริงจังด้วยแหละ แต่ว่าก็พยายามอยู่แบบเอออยากให้มันดีขึ้น เพราะรู้สึกว่าพอผิวหน้าดีไม่เป็นสิวอะไรเงี้ย คือเครื่องสำอางแบบอะไรเงี้ย คือมันติดหน้าหมดเลยเว้ยทุกคน แล้วมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลง คือยิ่งแต่งน้อยก็จะยิ่งล้างหน้าน้อย เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาแบบหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือ concern เรื่องสิวอะไรแบบของตัวเองมากขึ้น ก็คือหันมาใส่ใจในการดูแลดูแลดูแลผิวมากขึ้นนะคะ ซึ่งโทนเนอร์ที่ใช้อ่ะ อันเนี้ยบอกเลยว่าไม่แพ้ คือหลังจากที่เป็นสิวปุ๊บ ต้องใช้อะไรก็ได้ที่ไม่แพ้และเห็นผล อืม ก็ซึ่งตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มาก โจทย์เลยนะ <laughs> ก็คือตอบโจทย์มากๆ คือตัวเทเยอร์นะคะ เป็นเชื่อว่าเป็นโทนเนอร์ตัวดังที่ทุกคนแบบ น่าจะเคยเห็นเคยใช้กันมาบ้างแล้ว เพราะว่า เขาไม่แพงทุกคน คือมันถูกและมันดีและมันใหญ่และมันเยอะแล้วมันแบบ คือเอาจริงๆคือขวดหนึ่งอะเท่ากับว่าขวดหนึ่งอะเราสามารถใช้ได้ทั้งปีเลยเว้ย โดยตกเฉลี่ยแบบมันแบบห้าตอนนั้นซื้อมาห้าร้อยกว่าบาท คือไม่ถึงห้าร้อยห้าสิบ หรือว่ามันมีโปรโมชั่นถูกหน่อยก็คือเหลือสี่ร้อยปลายๆ ซึ่งกับราคานี้แล้วเราเฉลี่ยใช้ทุกวันวันละสองครั้งในสามร้อยหกสิบห้าวัน โอ้โห คือมันแบบ คือมันคุ้มแล้วมันดีแล้วมันถูกแล้วเราไม่แพ้ทุกคน คือเราอะเลือกใช้เป็นกลิ่นเอ่อ Rose Petal คือตอนแรกใช้ Unscent มั้งที่เป็นสีเทา แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากลองเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ย อยากแบบเออมีความกระแดะขึ้นมานิดนึง ใช้แบบส่วนผสมของกุหลาบ ซึ่งเออมันหอมกว่า แล้วก็ก็คือไม่แพ้เหมือนเดิม แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราแบบปรับสมดุลผิวได้ดีขึ้นหลังจากที่เราล้างหน้า คือเหมือน คือเหมือนถ้าวันไหนถ้าไม่ได้ปาดโทนเนอร์ แล้วแบบไปลงเซรั่มหรือลงครีมตัวอื่นเลยอะ เรารู้สึกว่าหน้าเราอะไม่รับ ไม่รับกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไว้ทุกคน เหมือนอันเนี้ยมันคือแบบช่วยเปิดผิว ช่วยแบบปลอบประโลมผิว หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จ เพื่อแบบ prep ผิว เตรียมผิวในการแบบขั้นตอนต่อๆไป ซึ่งก็คือแนะนำนะคะทุกคน สำหรับใครที่แบบเออยังไม่มีไอเดียว่าจะใช้โทนเนอร์ไหม หรือต้องใช้ไหม หรือมันจำเป็นไหม บอกเลยว่า จำเป็นค่ะทุกคน คือของมันต้องมี โอเค อ่ะไปต่อ อันนี้คือเรียงตาม step ที่เราใช้เลยนะทุกคน พอจบจากโทนเนอร์ เราก็จะหันมาใช้น้ำตบ ซึ่งมันเหมือนเป็นแบบน้ำตบเป็น essence เป็นอะไรประมาณนี้ L'Oreal Paris นะคะ Revitalift Crystal Micro Essence อ่ะ หน้าตา คือต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะจะชอบคิดไปเองว่า ผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ที่เป็นพวกแบบช่วยในเรื่องริ้วรอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะดูโตเกินวัย แต่อย่าลืมว่าผิวทุกคนอะเราโตขึ้นทุกวัน เราใช้ผิวทุกวัน เราเจอแสงแดดเจออะไรอย่างเงี้ยทุกวัน คือเราสามารถใช้ได้นะทุกคน อย่าคิดว่าอันเนี้ยสักสามสิบหรือแบบยี่สิบปลายๆค่อยใช้ คือถ้าใช้แล้วมันดีอะก็คือรีบใช้ไปก่อน โอเคนะ อันนี้คือบอกกับตัวเองด้วยนะ เพราะว่าตอนที่ลองใช้ครั้งแรกอะคือใช้ของคุณแม่ไง แล้วก็รู้สึกว่าพอใช้แล้วมันแบบเออกลิ่นเขาหอม แล้วมันเป็นน้ำตบแบบ ใสๆอะคือกลิ่นหอมมาก แล้วมันแบบทำให้เราผ่อนคลายมากเว้ยในการแบบพอโทนเนอร์เสร็จแล้วก็เทน้องคนนี้ใส่มือแล้วก็อย่างงี้ปึ๊บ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 แล้วหน้ามันฉ่ำมากทุกคน คือด้วยความที่พอมันไม่แพ้ แล้วมันซึมเข้าผิวแบบเร็วมาก คือมันถูกจริตกับผิวหน้าเราอะไรเงี้ย ก็เลยหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือซื้อขวดใหญ่มากๆไปเลยนะคะ อันนี้คือขวดแบบ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร อ่ะ คือซื้อตั้งแต่แบบต้นปีที่แล้วได้อะจนตอนนี้คือต้นปีนี้แล้วอะสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็คือยังไม่หมดแบบเพิ่งหมดไปครึ่งนึงเองทุกคน คือเราก็ใช้แบบเช้าเย็นทุกวันวันละสองครั้ง คืออันนี้คือซื้อใน Youpik นะคะ เป็น Youpik Loyalty <laughs> ขายของวะคือทุกคนอย่าลืมไปโหลดโหลด Youpik ทุกคนอย่าลืมไปโหลด Youpik นะ เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยในราคาถูกมากแล้วมันมีส่งฟรี voucher มีลดเพิ่มอีกก็คือเลยสอยมาเลยค่ะ สอยมาเลยอะไรที่ว่าดีก็คือสอยมาลองนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ประทับใจนะฮะ โอเค มาถึงในขั้นตอนของเซรั่ม ซึ่งเราขอรวมน้องสองคนนี้ไว้ด้วยกันแบบเข้าด้วยกันเลย แต่ว่าสองคนนี้คือต้องแยกกันใช้นะทุกคน มันใช้คู่กันไม่ได้ เพราะว่าตัวหนึ่งมันเป็นส่วนผสมของ niacinamide กับ zinc กับตัวเนี้ยเป็นวิตามินซี คือถ้าใช้พร้อมกันคู่กันในหนึ่งครั้งปุ๊บ สิวขึ้น โอเค เราเลยจะมาขออ่ะน้องคนนี้ก่อนละกัน เพราะว่าน้องคนนี้คือน้ำเขาใสกว่า คือเป็นเนื้อที่ใสกว่าตัวเมื่อกี้ ก็เลยถ้าจะใช้น้องคนนี้ต้องห้ามใช้น้องคนเมื่อกี้ อ่ะ งง ไม่ต้องงง <laughs> ก็คือตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมของวิตามินซีใช่ไหมทุกคน เป็นตัว Gravit Laboratory นะคะ ตัววิตามินซี Activator Serum โอเค คือพอขึ้นชื่อว่าวิตามินซีอ่ะ คือเคลมอยู่แล้วแน่แน่แน่ๆแล้วว่าช่วยลดเลือน ลดเลือน จุดด่างดำ อ่า แล้วก็ปรับให้สีผิวสม่ำเสมอกระจ่างใสขึ้น ซึ่งแบบคือเนื้อครีมเขาซึมไวมากทุกคน มันเป็นน้ำใสๆใช่ปะ คือเป็นเซรั่ม แล้วแบบ เออ คือใช้แล้วรอยสิวมันจางลงจริง ในระยะเวลาที่แบบถ้าทุกคนใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอ่ะ มันก็จะเห็นผลไว แต่ว่าด้วยความที่เนี่ยอยากใช้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าค่อนข้างที่จะ รักน้องคนนี้มากกว่า ก็เลยเหมือนแบบมีบางช่วงที่ drop น้องคนนี้ไปแบบ ก็คือแทบจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าใช้น้องคนนี้ อ่า โอเค อันนี้คือหลายใจแหละ แต่ว่าน้องอ่ะคือดีทั้งคู่ แต่ช่วยในเรื่องที่แบบแตกต่างกัน และก็ห้ามใช้พร้อมกัน ตัวนี้นะคะ เขาช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอย คือเป็น intense วิตามินซีเลย แล้วก็คือขวดอะ packaging คือเขาทำมาเพื่อแบบป้องกันแสงเข้า เพราะว่าตัววิตามินซีอะเขาจะมีความเสื่อมสภาพ ซึ่งอันนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของ packaging แล้วก็ เขาค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์น้องใหม่นะทุกคน แต่ว่ากำลังแบบตีตลาดขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าวางขายในแบบห้างสรรพสินค้าแบบ แล้วอ่ะคือทุกคนสามารถไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ ซึ่งราคาคือประหยัดมากแบบ สองร้อย สามร้อย ไม่เกินนี้ก็คือเป็นสายวิตามินซีที่ถูกและดีและคุ้ม โอเค อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ อ่ะ มาถึงซีนของน้องคนนี้กันบ้าง ซึ่งเป็น The Ordinary นะคะ Niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสูตรผสมกับ Zinc อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือสูตรเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราใช้ตั้งแต่ตอนที่เราแบบแพ้ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกคน คือสมัยนั้นเลยแบบสองสาม สองปีที่แล้วอ่ะ ก็คือหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือใช้มาตลอดเป็น favorite of the year and the year แล้วก็ and the this year ด้วย <laughs> คือเขาดีจริงๆ แบบไม่ได้อวย แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนแบบทุกทุกคนที่ใช้อ่ะจะอินตัวเนี้ยเหมือนกันไหม คือทุกคนอาจจะชอบ The Ordinary แต่ว่าอาจจะเป็นสูตรอื่นที่แบบเหมาะกับสภาพผิวตัวเองมากกว่า แต่คือตอนเนี้ยสภาพผิวเราคือต้องตอบโจทย์ในเรื่องของสิวไม่แพ้ แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ เพราะว่าแบบบีบสิวมือบอนไง ก็จะแบบทิ้งร่องรอยอารยธรรมไว้บนหน้าเยอะมากทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยคือมันเป็นน้ำแบบน้ำแบบเซรั่มนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีความขุ่นๆ ก็คือจะไม่ใสเท่าตัววิตามินซีเมื่อกี้ ก็คือตัวเนี้ยแบบ คือทุกคนคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะ คือรู้สึกว่าทุกคนอ่ะอาจจะรู้จักสรรพคุณของน้องคนนี้ดีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าใครจะใช้แล้วถูกแบบหมายถึงถูกแบบถูกกับผิวถูกกับหน้าหรือว่าใครจะใช้แล้วไม่ถูกอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะ in love ตัวนี้มากๆ รู้สึกว่ามันแบบปรับสมดุลผิวหน้าก่อนแต่งหน้าด้วยอะไรเงี้ย ไม่มันไม่เยิ้มไม่เหนอะ ก็เลยใช้มาตลอดเลย ซึ่งราคาแบบนี่ซื้อมาไม่เคยเกินสามร้อยทุกคน ตอนนั้นเคยสั่งจากเว็บเอ่อ Look Fantasy แบบสั่งโดยตรงที่ ship มาจากต่างประเทศเลยอะ คือตกแค่ขวดละแบบสองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยห้าสิบ คือประมาณนี้ แต่ว่าพอมันมีเรื่องขนส่งแบบล่าช้านู่นนี่นั่น เราก็เลยแบบเออมาหันแบบสั่งจากร้าน pre-order นู่นนี่นั่นก็คือไวกว่า แล้วก็ราคาไม่เคยเกินสามร้อยเหมือนกันที่สั่งมาอ่ะ เอาเป็นว่าแบบถ้าใครยังไม่เคยใช้แล้วอยากลองก็คือแนะนำเลย และที่สำคัญคือ packaging คือแบบมันมินิมอล <laughs> คือมันมินิมอลทุกคนมันแบบขาวๆอะไรเงี้ย คือเราชอบแบบเราเป็นสายแพ้ packaging อยู่แล้ว ก็คือจะแพ้ของ Ordinary แบบทุกลายทุกตัวเลย คือมันแบบมัน rush อ่ะทุกคน <laughs> เสียงเป็นไรอ่ะ เออ โอเค อ่ะมาจูน เดี๋ยวหาช่องเสียงก่อน <coughs> โอเค ทุกคนคือสองตัวเนี้ยตะดึง คือตระกูลเนี้ยเป็นตระกูลที่เราดูพี่ขวัญ พี่ของขวัญ แล้วเราก็โดนป้ายยามาอีกที เพราะว่าสภาพผิวพี่ขวัญอะก็คือคล้ายๆเราแบบเป็นผิวมันผิวอะไรประมาณเนี้ย เคยมีสิวนู่นนี่นั่น แล้วพอได้ลองเจ้าตระกูลนี้นะคะ ก็คือเป็น Neutral Neutrogena Hydro Boost สองตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยคือใช้กลางคืน และตัวเนี้ยคือใช้กลางวันก่อนแต่งหน้า ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันดื้อมากทุกคน มัน perfect มาก มันทำให้แบบผิวเราต่อให้เราจะหน้ามัน หรือหน้าแห้งหรืออะไรก็ตาม แต่เราอ่ะควรที่จะใช้อะไรที่มันช่วยเติมเต็มน้ำบนใบหน้าแบบ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มผิว อย่าคิดว่าหน้ามันแล้วห้ามใช้อะไรที่เป็นแบบชุ่มชื่นเยอะๆ ซึ่งฮัลโหลทุกคนคือผิด เพราะว่ายิ่งถ้าเราหน้ามันนั่นแสดงว่าหน้าเราอ่ะขาดน้ำ เราก็ต้องเติมน้ำเพื่อให้มันเต็ม เอ้ยดูมีหลักการแต่ว่าจำเข้ามาอีกทีนึง ก็คือนั่นแหละ เพราะว่าสองตัวเนี้ยคือชื่อก็บอกเลยว่าเป็น Hydro Boost Hydro Boost Hydro Boost เอาใหม่ได้ไหม พูดอะไรเนี่ย เอาใหม่ ตั้งสติ ตั้งสติเมื่อกี้ โอเค คือน้องสองคนนี้เขาชื่อเขาบอกชัดอยู่แล้วว่าเป็นตระกูล Hydro Boost Water Gel นะคะ ซึ่งก็มีส่วนผสมของน้ำแบบโดยหลักๆ ที่ช่วยเติมเต็มน้ำให้ผิว ซึ่งน้องคนกลางคืนอ่ะ ก็คือเป็นเขาเคลมว่าดี Sleeping Mask คือตัวเนี้ยพอทาแล้วรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มจริงทุกคน มันแบบมันฉ่ำมาก คือฉ่ำไปค่อนข้างทางเหนียว แต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว เราก็แบบโปะหนาแบบได้เลยแบบ เพราะว่าการบำรุงเต็มประสิทธิภาพที่สุดก็คือการบำรุงผิวตอนกลางคืนนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องเปิดไฟ เราไม่ต้องเจอแสงไฟอะไรเงี้ย ก็คืออัดไปเลย แล้วคือตื่นเช้ามาคือรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ แบบผิวมันดูเติมเต็มขึ้น แล้วมันก็ทำให้การแต่งหน้าของเราในวันเช้าถัดไปอ่ะ มันแบบว่าบริงสดใสนะฮะ เออ สดใส กริ๊ง โอเค แต่ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เราไว้ทาตอนกลางวัน ไม่ใช่กลางวัน คือเป็นเช้าของการก่อนที่จะแต่งหน้า ก็คือเราจะไล่ที่โทนเนอร์ น้ำตบ เซรั่ม แล้วก็ตบด้วยตัวนี้ ตัวนี้คือจะเป็นเหมือนตัวที่แบบล็อกผิว ล็อกความชุ่มชื่นของน้ำของผิวอยู่บนใบหน้าเรา พร้อมที่จะแบบลงเครื่องสำอาง ลงรองพื้น ลงแป้งอะไรเงี้ย ให้แบบทุกอย่างมันแบบ มันแบบมันเกาะอยู่ที่ผิวหน้าเราอะทุกคน แล้วคือมันไม่เหนอะเว้ย ทุกคนอย่าคิดว่ามันเหนอะ แปลว่าแบบเออไปลองไปลองซื้อดู แต่ว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างเจ็บอยู่นิดเจ็บ <laughs> เจ็บอยู่นิดนิดนะ เพราะว่าสองตัวเนี้ยคือซื้อมาตอนเขาจัดแพ็กเกจเป็นกล่องที่วัตสันมาคะมันจะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าถ้าไม่ช่วงไม่ใช่ช่วงจัดโปรก็จะแบบเก้าร้อยหรือแบบพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือ range จะอยู่ที่ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวแบบแปะแปะราคาไว้ให้แล้วกันนะคะอ่ะทุกคนขอพูดถึงน้องคนนี้นิดนึง คือไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าเราต้องใช้ทุกวัน และยิ่งเราเป็นคนที่แต่งหน้าหนัก เรายิ่งต้องล้างเครื่องสำอางออกให้หมดจดทั้งแบบหน้าตาปากมัสคาร่าลิปอะไรเงี้ย ซึ่งน้องคนนี้คือครบจบในหนึ่งขวดนั่นก็คือ Garnier นะคะ เป็น Garnier Micellar Oil Infused Cleansing Water ซึ่งตัวนี้เขามีที่เป็นสีชมพูที่เป็นน้ำใสๆเลยกับสีฟ้า แล้วก็ตัวเนี้ยที่มันเพิ่งออกใหม่มานะคะ ตามหลังน้องคนนั้นก็คือผสม oil มาด้วย พอมันเป็น oil เนี่ย มันจะช่วยลบในเรื่องที่มันแบบเป็นเครื่องสำอางกันน้ำทนน้ำได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างเช่นหลักก็คือมาสคาร่า คือทุกคนจะเห็นว่าเราอะปัดมาสคาร่าหนักมาก เพราะว่าแบบคือถ้าเราไม่ปัดอะตามันจะตี่จริงๆเว้ยทุกคน คือตามันจะเล็ก เราเลยแบบ เน้นการปัดมาสคาร่าให้มันตามันดูโต คือทั้งใบหน้าเนี่ยสามารถสะอาดหมดจดได้ด้วยน้องคนนี้ อันนี้พูดจริงๆ มันง่ายทุกคนเราไม่ต้องใช้แบบ ที่เป็นน้ำ water แล้วก็ไปใช้ Makeup Remover แยกส่วนอีกทีนึง คือน้องคนนี้สามารถปาดปึ๊บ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 หมดในหนึ่งหน้าได้ ซึ่งการล้างหน้าล้างเครื่องสำอางของเราในแต่ละครั้งอ่ะ คือเปลืองทรัพยากรที่เรียกว่าสำลีมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่าต้องดูแลผิวหน้าดีๆ อันนี้คือพูดกับตัวเองด้วย เพราะเป็นคนแบบเหมือนบางทีคือทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยทุกคนแล้วมันก็แบบเฮ้ยนอนเลยแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าก็ค่อยล้าง ซึ่งอันนี้คือผิด ผิดมาก ทุกคนห้ามขี้เกียจล้างหน้า เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้คือสิว สิว สิว เต็มไปหมดเลย อ่ะเอาเป็นว่าน้องคนนี้คือดีและคุ้มและถูกและขนาดใหญ่ คือมันขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร สามารถใช้ได้ สองร้อย ครั้งโดยประมาณนะคะ ซึ่งเราอะใช้ตัวเนี้ยแค่วันละครั้งอยู่แล้ว ซึ่งก็คือตอนเย็นก่อนอาบน้ำล้างหน้านอน เพราะฉะนั้นก็ตีซะว่าเราสามารถใช้ได้ อือนั่นแหละ คุ้ม อืมขอแถมน้องสองคนนี้ไปด้วยอีกแล้วกันนะคะ เพราะว่าเออในบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราขี้เกียจ ทา Skin care หรือว่าต้องการการบำรุงผิวที่แบบล้ำลึกสุดๆ ฟื้นฟูเร็ว ฟื้นฟูง่าย เราก็จะเลือกใช้มาร์คเป็นมาร์คหน้านะคะของบาโนบากิ ใช่ ของบาโนบากิ ทุกคนคือเขาว่ามีหลายสูตรมากอยู่ที่ว่าในวันวันนั้นทุกคนอยากจะช่วยฟื้นฟูช่วยบำรุงในเรื่องอะไรเป็นพิเศษ อย่างที่เราชอบใช้อ่ะก็จะเป็น brightening มันจะเป็นสีส้ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงิน เป็นในเรื่องของ hydrating ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็จะมีสีชมพูที่ช่วยในเรื่องของสิวอะไรอย่างเงี้ย คือสูตรเขาเยอะมาก ทุกคนลองไปดูว่าเอ่อชอบสูตรไหนสีไหน แต่ว่าทุกสูตรทุกสีทุกของเขาเลยอะทุกตัวของเขาเลยอะคือให้น้ำมาเยอะมากทุกคนมันเป็นมาร์คที่แบบชุ่มฉ่ำมาก คือคือหน้าก็คือเต็มแล้วแต่ว่า ตัวเซรั่มตัวเจลแบบที่อยู่ในนั้นคือยังเยอะมากๆทุกคนเราก็แบบเออเอามาปาดคอปาดผิวปาดอะไรก็คือครบจบต้องใช้ให้ครบทุกหยดนะคะ ซึ่งก็เป็น favorite เหมือนกัน ซึ่งมันราคาตอนลดอะเคยซื้อถูกสุดแบบ สามสิบสาม บาท ทุกคนคือมันถูกมาก คือสามารถซื้อตุนแบบตุนแล้วตุนอีกได้ใช้แบบวันเว้นวันหรือถ้าขยัน หรือว่าถ้าไม่กลัวเปลืองก็ทุกวันได้นะคะ ก็แบบเออไปลองใช้กันดู เพราะว่ามาร์กไว้แค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาก็ซึมเข้าสู่ผิวแบบหมดจดแบบเออรู้สึกว่าหน้ามัน fresh ขึ้นมันแบบบำรุงได้เต็มที่มากกว่าแบบเออใช้ Skin care อะไรอย่างเงี้ยก็นะคะไปลองซื้อใช้กัน